สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนนะคะทำความรู้จักกับเจ้า Monstera Albo Holland นะคะต้นนี้เลยนะคะเป็นต้นที่สวนนะคะ คือตอนที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะเป็นไม้ตัดวางข้อนะคะจะมีแค่ใบเดียว ซึ่ง ตอนนั้นที่กระแสนะคะ Monstera Albo Holland ด่างเนี่ยกำลังเป็นที่นิยม ก็ราคาแพงมากนะคะ1ใบเนี่ยประมาณ มีราคาอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึงใบละเป็นหมื่นเลยนะคะ อยู่ที่ความด่างความสวยของเขา คือเจ้าต้นนี้เนี่ยนะคะ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูใบแรกนะคะ ใบแรกของเขาอยู่นี่เลยนะคะ อันนี้คือต้นใบแรกของเรานะคะ ที่เป็นไม้ ตัดวางข้อนะคะ แล้วเขาก็แทงยอดมา ต้นนี้มี อายุประมาณ 5 เดือน 5 เดือนเนาะค่ะเนาะ ก็แทงใบใหม่มาแล้วนะคะ5ใบ เพราะฉะนั้นเฉลี่ยก็ประมาณ เดือนละ1ใบนะคะ เดือนละ1ใบ มาดูความด่างนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยนะคะ ใบฉีกหมดแล้วนะคะ คือไม้วางข้อเนี่ยเขาฉีกหมดแล้วเนาะ ต้นที่ เป็นใบนะคะ ที่มากับ หลอด1ใบเท่านั้นนะคะ ยังไม่แทงหลอดเนาะ แล้วก็มาแทงหลอดตอนที่เราซื้อมา ใบแรกที่มานะคะ นี่เลยนะคะ ด่างสวยมากๆ หลอดแรกของเราคือใบนี้นะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ มีใบนี้ค่ะ ใบที่2แล้วก็ใบที่3นี่อลังการมากนะคะ ด่างแบบอลังการมาก ด่าง3สีแบบนี้เลย ใบที่4ค่ะ เริ่มฉีกแล้วนะคะ ฟอร์มของเขาจะเริ่มฉีกละ แล้วมาดูใบที่5ค่ะ ความสวยงามและความฉีกนะคะ มาแล้วค่ะนะคะ ประมาณ5เดือนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราซื้อแบบ ใบวางข้อที่มันฉีกมาแล้วเนี่ยนะคะ โอกาสที่ ใบ2ใบ3นะคะ มันจะเริ่มฉีกเนี่ยจะมีโอกาสเยอะนะคะ เพราะว่า ต้น ที่มันมากับ ข้อใบนี้นะคะ ใบแรกเนี่ยนะคะ มันฉีกแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ พอ ใบแรกที่แทงหลอดออกมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ฉีกเนาะ แต่พอใบ2นะคะ เริ่มกลายฟอร์มนะคะ ใบ3ก็จะเริ่มมีฉีกมาแล้วเห็นไหมคะ ใบที่4นะคะ ก็เริ่มฉีกแล้วก็มาดูนะคะ ใบที่5ใบนี้ค่ะ คือด่างสวยมากแล้วก็ฉีกสวยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ใบต่อไปก็น่าจะฉีกสวยแล้วนะคะ ใครที่อยากจะเลี้ยงนะคะ เลี้ยงไม่ยากนะคะ Monstera Albo Holland ด่าง ตัวนี้มันจะมีความสวยงามตรงที่ลายด่างของเขานะคะเนาะ แล้ว การที่เราจะ ปลูกเขาเนี่ยนะคะ วัสดุของเขาจะต้องโปร่งนะคะ เดี๋ยวมาดูวัสดุปลูกแล้วก็ วิธีการล่อรากกันนะคะ ต้นนี้นะคะ เราใช้วัสดุปลูกที่แบบว่าค่อนข้างที่จะโปร่งนะคะ จะมี ขุยมะพร้าว กาบมะพร้าว เพอร์ไลท์ แล้วก็ มี หินภูเขาไฟนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปุ๋ยที่ใส่บ่อยๆก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ปุ๋ย ออสมอโคสปกติเลย แล้วก็ สังเกตดูนะคะน้องจะชอบพวก ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ใส่ได้นะคะ ใส่ได้ประมาณแบบ2 อาทิตย์ครั้งนะคะ หรือ3 อาทิตย์ครั้งก็ได้นะคะ ถ้าเป็นปุ๋ยขี้วัวหรือว่าปุ๋ยออสมอโคสนะคะ ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเนาะ อันนี้เราเพิ่งใส่ขี้วัวลงไปนะคะ มาดูวิธีการล่อรากนะคะ อันนี้คือรากเยอะมากๆเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราใช้ถุง ซิปล็อกนะคะ ใส่สเฟกนัมมอสเนาะที่ ชุ่มน้ำหมาดๆค่ะ ชุบน้ำหมาดๆนะคะ แล้วก็ใส่ในถุงไปนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเนาะ นี่เลยนะคะ รากมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในถุงนะคะ คือตามข้อของเขาเนี่ยนะคะ ที่เขาขึ้นมาใหม่เนี่ย เขาจะมีรากอากาศออกมานะคะ ใครที่อยากให้รากอากาศเนี่ย งอกไวๆ เราสามารถที่จะใช้ถุงซิปล็อกนะคะ ใส่สเปกนัมมอสแล้วก็ เอาไปล่อรากเขานะคะได้เลยเนาะ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในการปลูกต้นไม้นะคะ ก็ขอฝาก Monstera Albo Holland ต้นนี้ไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ